สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ <laughs> พบกันกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปดๆนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็เช้าวันเสาร์นะคะ ครูเอและเด็กๆก็ ไม่ได้ไป เรียนไม่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ของตัวเอง วันนี้เป็นวันพักผ่อนนะคะ ก็วันพักผ่อนมีคนขยันหนึ่งคนค่ะ เสียงตัดหญ้าอยู่ข้างบ้านก็เลยอยากพามาดูสักหน่อย ภาพนี้หาดูได้ยากค่ะ เพราะว่า เขาไม่มีเวลา จะอยู่บ้านนะคะ เวลาหน้างาน ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะไปทำงาน เย็นก็กลับดึก2 ทุ่ม3 ทุ่ม4 ทุ่มว่าไปนะคะ แต่วันนี้ ตื่นแต่เช้า เนี่ยค่ะ มาทำหน้าที่อู้ หม้อก๋วยเตี๋ยวใครนี่ ทำหน้าที่เป็นคนตัดหญ้านะคะ ทำไมไม่ใส่แว่นน่ะ กระเด็นเข้าตาตัวเองเนอะ นั่น หญ้าข้างบ้านรกค่ะ ตื่นขึ้นมาตัดหญ้า มี ต้นพลังใบด้วยอยู่ข้างบ้านหนึ่งต้น ท่อสูบน้ำ <laughs> กระเด็นเข้าตาเด้อ ขยันแถวเนี่ย ไม่พูดค่ะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินเราพูด โอ้กลัวกระเด็นใส่ กระเด็นใส่ตาเจ้าของบ่เนาะ วันนี้เป็นพ่อบ้านที่น่ารักค่ะ ข้างต้นกล้วยนะ ข้างต้นกล้วยอีกนิดนึง ข้างต้นกล้วย เออหย่อมนึงนั่นน่ะ หญ้าก็เยอะ ยุงก็เยอะค่ะ รอบบ้าน ระวังลมเนอะ นู่นเลย นู่น
โอ้ยตรงนั้นไม่ใช่เหล็ก
โรตารี่เหรอ
ฮะ
วันนี้ทำไมขยันแท้
รก
ฮะ
รก
อะไรโลก <laughs> หาดูได้ยากมากภาพเนี้ย หมดแล้ว มีแค่นี้แหละ น้องนนท์ยังไม่ตื่น โดนหินเนอะ ไปปลุกหลานหน่อยดิเนี่ย <laughs> ตื่นหรือยังนอน เงียบกริบ นั่นรถเข้าไปจอดในบ้านจอดข้างทางเลย รถลุงวุฒิ ต้นใบกะเพรานะนั่น เรียบร้อย ไว้ตัดหน้าบ้านด้วยฝั่งนู้นนะคะ เอาให้แปนเด้อ เอาให้แปน ไม่กล้าไปใกล้ค่ะ กลัวมันกระเด็นใส่ตา เสี่ยตินตัดหญ้าก็ไม่ใส่แว่นตาด้วย กวนหลานก่อนนะ ปลุกหลานก่อนนะ ดูหลังรถลุงวุฒิ ไฟท้ายใครน้อนี่ ขวดน้ำเต็มเลย เดี๋ยวให้ยายมาเก็บออกให้ แม่ไปไสแม่ ฮะ ไปแล้วค่ะ วัยรุ่น ตื่นเช้าขึ้นมาต้องได้ไปตลาด เหนื่อยยัง ยัง นี่ นี่กอหนึ่งนี่ ออกกำลังกายยามเช้า ฮะ สะอาดแล้ว ไปเอาไม้กวาดมากวาดด้วย กลัวโดนก้อนหิน เอาเร่งเครื่องหน่อย เร่งเครื่องหน่อย <laughs> กวนหลาน เอาเร่งเครื่องหน่อย เอาตื่น ตื่น ตื่น ภารกิจเช้านี้นะคะ ของเสี่ยตินนะคะ ก็จะเบาๆนะคะ ไม่รู้ว่าวันนี้จะไปไหน ยังไม่ได้ถามกันเลย ตื่นขึ้นมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดๆด้วยนะคะ ภารกิจยามเช้าของพ่อบ้าน